โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกับผมนะครับช่อง Ran Zero นะครับแล้วก็เกม Food Fantasy นะครับเกมในตำนานของช่องเราเองนะครับก็ไม่ได้ทำคลิป Food Fantasy มานานมากนะครับตอนนี้ก็เลยกลับมาทำอีกรอบนึงเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นไม่ได้เป็นเซิร์ฟ global เนาะเป็นเซิร์ฟจีนนะครับซึ่งเซิร์ฟจีนเนี่ยเป็น เรียกได้ว่าคอนเทนต์แรกๆที่ผมทำในช่องเลยนะแต่ว่าช่วงหลังก็เลิกทำไปนะโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยที่มันมีกฎหมายจีนมาอีกเนี่ยก็คือกว่าจะเข้าไปเล่นเกมได้เนี่ยยิ่ง ID ผมมันเป็นรหัสของเด็กด้วยอ่ะมันก็เลยแบบเล่นได้แค่สัปดาห์ละ3ชั่วโมงเองนะนี่ก็เลยหาเวลามาอัดอยู่นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับช่วงครบรอบของ เซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ย4ปีพอดีเลยนะก็มีกิจกรรมมาใหม่มากมายแล้วก็มีตัวละครมาใหม่เยอะมากนะก็เลยจะพามาทัวร์ให้ดูกันว่าครบรอบ4ปีของจีนเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้นานมากนะถ้าเซิร์ฟเวอร์ global จะได้นะ global เนี่ยถ้าปีหน้าเนี่ยก็ประมาณเดือน7ก็จะครบรอบ4ปีใช่ไหมนะครับเราก็จะได้กิจกรรมนี้เหมือนกันก็ไม่กี่เดือนหรอกนะครับเวลามันก็ผ่านไปเร็วมากนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรมาให้เราเล่นบ้างแล้วก็มีตัวละครใหม่ๆอะไรบ้างนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมีเปิดกาชาด้วยนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ในอัปเดตนี้เนี่ยที่เป็นกิจกรรมครบรอบเนี่ยก็แน่นอนว่า กิจกรรมแบบ anniversary เนี่ยมันจะมาในธีมของอาหารที่เป็นฝรั่งอยู่แล้วทุกปีเนาะอย่างเช่นปีแรกก็จะเป็นไก่งวงใช่ไหมปีที่2ก็เป็นอะไรอ่ะ ผมลืมเลยปีที่2ชื่ออะไรนะ โคซองอ่ะปีที่2โคซองแล้วก็ปีที่3ก็เป็น Stolen ใช่ไหมปีนี้ก็เป็นอาหารฝรั่งเหมือนเดิมนะก็จะมีตัวละครมาใหม่ด้วยกันทั้งหมด8ตัวละครนะครับใน patch นี้เนาะก็จะแบ่งเป็นตัวละคร rank 2ตัวเนาะเป็น UR 1แล้วก็ SR 1นะครับแล้วก็ตัวละครกาชาทั้งหมด4ตัวเนาะนะครับจะมี UR 2ตัวแล้วก็ SR 2ตัวแล้วก็มีตัวละคร SP 1ตัวนะครับแล้วก็ตัวละครระดับ R อีก1ตัวที่เป็นตัวแจกนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูตัวละคร ranking กันก่อนเลยนะจริงๆมันไม่ใช่กิจเชิง ranking หรอกนะครับแต่จริงๆผมไม่รู้ด้วยซ้ำมันคือกิจอะไรนะมันเข้าไปแล้วก็งงมากเลยนะยังไม่ได้ลองเล่นดูเลยนะครับก็ตัวละครที่มีใน ranking เนี่ยผมเรียกว่า ranking แล้วกันนะก็จะมี2ตัวละครด้วยกันนะครับตัวละครแรกก็จะเป็นตัวละครระดับ UR นะครับก็คือตัวละคร UR บรันดีนะหรือว่าแบรนดี้นะครับก็เป็นสายเวทเนาะนะครับนี่เดี๋ยวดู art กันนะครับนี่ art ร่างแรกนะครับอันนี้ร่าง5ดาวนะครับเท่มากนะก็ให้ feel คล้ายๆกับตัวแชมเปญที่แบบครบรอบปีแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับก็ skill ของพี่แกนะเดี๋ยวดูแอนิเมชันก่อนนะ นี่นะครับก็ skill basic เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีนะครับ1เป้าหมายนะเป้าหมายเดี่ยวแล้วก็ทำความเสียหายต่อเนื่องนะครับ 10% 3 วินาทีเนาะก็ skill ง่ายๆอย่างนี้เลยไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับดูแอนิเมชันกันนะครับ นี่นะครับ สีมันเท่มากเดี๋ยวนะ <laughs> มันคือท่าไหนกันแน่นะครับ อันนี้ท่า energy นะเดี๋ยวดูท่า basic ก่อนนะครับ นี่ท่านี้นะครับ แล้วก็ skill Energy นะครับ ก็จะเป็นการทำ damage เป้าเดี่ยวเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ทำความเสียหายต่อเนื่องเหมือนกัน 8 วินาที แต่ว่าจะเป็นความเสียหายต่อเนื่องแบบหมู่เนาะ ก็คือ skill basic เนี่ยจะเป็นเป้าเดี่ยว แต่ว่า skill Energy เนี่ยจะเป็นความเสียหายต่อเนื่องแบบหมู่นะครับ คือ skill ง่ายมาก ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะ คิดว่าน่าจะไปเก่งที่ Artifact เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็น Animation Skill Energy นะครับ นี่สีเท่มากเลยนะครับ โอเค แล้วก็กิจกรรมเหมือนจะไม่ใช่ ranking นะ ก็คือเก็บแต้มไปเรื่อยๆเนาะ ก็มี skin ของพี่แกด้วยนะครับ skin เท่มากเลยนะ ต่อไปเรามาดูตัว SR กันบ้างนะครับ ตัว SR นี่นะครับ ก็ตัว SR rank นะครับ เดี๋ยวผมเปิดนี่นะครับ ก็หน้าตาแบบนี้เลย ก็คือตัวของ Can Sardine เนาะ หรือว่าปลาซาดีนกระป๋องนั่นเองนะครับ อันนี้เป็น art ร่าง 5 ดาวเนาะ นะครับ ก็เป็นสายโจมตีเนาะนะครับ skill เนี่ยคือก็จะเป็นการโจมตี ไม่ใช่สินะครับ skill basic เนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายต่อเนื่องนะแก่ศัตรู1เป้าหมายเนาะแล้วก็ stun 3วินะครับ แล้วก็ skill พลังงานเนี่ยก็จะเป็นการตีเดี่ยวนะครับ ใกล้สุดแล้วก็ลบ buff ทั้งหมดของเป้าหมายเนาะก็ skill ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> เกมนี้ skill ไม่ค่อยซับซ้อนอยู่แล้วเนาะตัวไหนเดี๋ยวดูแอนิเมชันกันนะครับ นี่นะครับ เท่อยู่นะครับ นี่นะครับสาดน้ำไปนะครับ ปึ๊บ นี่นะเป็นคาถานะครับ มีฉากแบบเป็นลูกกรงด้วยค่อนข้างเท่มากนะครับอันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับกิจกรรม ranking เนาะผมเรียกไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็จะมีตัวละครใหม่2ตัว ส่วนรูปแบบการเล่นเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเล่นยังไงยังไม่ได้ลองเล่นดูเลยนะครับเนี่ยนะครับ ก็ อาจจะมาเล่นวันหลังนะเดี๋ยวเรามาดูตัวละครตัวต่อไปกันเลยนะครับ ก็มาที่ตัวกาชากันบ้างนะ มีทั้งหมด 4 ตัวละครนะครับ แล้วก็มีตัว SP 1 ตัว ซึ่ง SP ในปีนี้ก็แน่นอนครับนี่เลยนะครับ SP Pizza นั่นเองนะครับ ก็เป็นร่างตอนเด็กนะครับ น่าจะเป็นร่างตอนเด็กแหละนะครับ <laughs> แล้วก็ขี่ม้าด้วยนะโคตรเท่เลยนะครับดูนะครับนี่นะครับ ขี่ม้าขาวมาเลยเนาะก็เป็นตัวละครแบบ SP นะนี้เป็น art ร่าง 5 ดาวนะครับ ก็จะเป็น Light 2D ด้วยเนาะนะครับ ไม่รู้ขยับได้มากน้อยแค่ไหนนะ มีปีกด้วยเนาะนะครับ โอเค เรามาดู skill ของ SP Pizza กันนะครับ skill basic นะครับ ก็จะเป็นการตีหมู่แล้วก็ห้าม heal นะครับศัตรูทั้งหมดเลย 4 วินะครับ ก็ skill เนี่ยจะคล้ายๆกับร่างแรกเลย แต่ร่างแรกเนี่ยจะเป็นตีเป้าหมายเดี่ยวเนาะแล้วก็ห้าม heal เดี่ยว แต่อันนี้ก็คือตีหมู่แล้วก็ห้าม heal หมู่เนาะ <laughs> ก็คือไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ ต่อมาที่ skill พลังงานนะครับ ก็จะเป็นการตีหมู่นะครับ แล้วก็มีโอกาส 80% เนาะที่จะเพิ่มเกจนะครับ ทั้งทีมเนาะ5 หน่วยนะครับ 5 วินาทีนะครับ ก็คือเพิ่มทั้งหมด 25 หน่วยนั่นเองเนาะ แล้วก็ทำการ buff damage skill ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับ 20% เป็นระยะเวลา 5 วินาทีเนาะ นะครับ ก็เป็น skill ที่ดีเหมือนกัน แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นตัวละคร SP แท้ๆ แต่ทำไมจะต้องมีโอกาสติดด้วยนะครับ คือ 80% มันก็เยอะแหละ แต่ว่ามันน่าจะ100ไปเลยหรือเปล่านะ เอฟเฟกต์มันก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรมากด้วยนะครับ นี่ก็งงเหมือนกันเนาะนะครับ ต่อมาที่ Aura Skill เนาะ Aura Skill เนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยก็คือเป็นการเพิ่มนะครับในส่วนของทั้งทีมเนาะเป็น buff ที่ไม่สามารถลบได้เนาะก็คือเพิ่ม crit rate นะครับ 10% แล้วก็ Critical Damage อีก 20% นะนี่ก็เป็นตัวแรกที่แบบ buff crit ได้ด้วยแล้วก็ buff crit damage ด้วยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากแล้วก็คิดว่า Artifact น่าจะโหดนะครับแน่นอนอยู่แล้วเนาะสำหรับตัวละคร SP เนาะเดี๋ยวมาดูแอนิเมชันกันนะครับนี่ ฟาดหัวเลยนะธงฟาดหัวเนาะ นะครับอันนี้เป็น skill แรกเนาะก็คือโดดไปแล้วก็เอาเท้าทุบพื้นนะครับนี่นะครับ นี่ก็เป็น skill buff นะครับ ถือว่าเท่เนาะแล้วก็ขี่ม้าด้วยถือว่าค่อนข้างแตกต่างจากร่างแรกๆเยอะนะครับเพราะว่าตัวละคร SP หลังๆเนี่ยมันจะค่อนข้างเหมือน skin ของร่างแรกเนาะนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ย SP Pizza เนี่ยผมว่าทำได้ดีเลยแล้วก็ ดูดีครับสวยมากเลยนะครับอ่ะมาดูที่ตัวละคร UR กันบ้างนะครับ UR ก็จะมี2ตัวเนาะนะครับที่เป็นมาใหม่ใน patch นี้เนาะนะครับตัวแรกก็จะเป็น UR Puff นะครับก็เดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับเป็นสาย heal เนาะนะครับนี่นะครับ <laughs> จะเห็นได้ว่าภาพ art เนี่ยหนึ่งดาวกับ5ดาวนะแตกต่างกันมากนะนี่ยังดูแบบเป็นใสๆนะครับเป็นสาย heal ใสๆแต่พอ5ดาวปุ๊บก็คือแบบน่ากลัวมากนะวันนี้ <laughs> คือแบบเห็นตับไตไส้พุงไปหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับ skill เนี่ย ผมแปลมาคร่าวๆแล้วมันเป็น skill แบบเดียวกับ Candy Can เลยนะแต่ว่ามีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับโอเคมาดูที่ skill basic กันก่อนเลยนะครับ skill basic เนี่ยนะครับจะเป็นการนะครับ buff เพื่อนนะครับที่พลังโจมตีสูงที่สุด2ตัวในทีมเนาะนะครับเป็นการเสริม damage ตีปกติให้3ครั้งเนาะเป็น flat damage เสริมเข้าไปเลยแบบ100 200อะไรอย่างนี้เข้าไปเลยนะครับแล้วก็จะทำการ heal หมู่ให้กับไอ้2ตัวนั้นนะครับแล้วก็เพิ่ม Attack ให้ 25% 3 วิเนาะอันนี้เป็น skill basic นะก็จะเป็นการ buff ให้ทั้ง2ตัวละครที่ at สูงสุดในทีมเนาะนะครับตัวอื่นไม่ได้นะครับก็จะเป็นเหมือนกับ Candy Can นะครับก็คือ Candy เนี่ยก็ buff Attack ให้ใช่ไหมล่ะแต่ว่าจะ buff ให้ทั้งทีมเลยนะครับแต่ว่าผมว่าตัวของพับเนี่ยน่าจะ buff ได้สูงกว่า Candy เนาะ Candy มันจะตันอยู่ประมาณ30กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ว่าตัวของพับเนี่ยมันเริ่มต้นมาก็ 25% แล้วผมว่า up skill ไปเรื่อยๆเนี่ยน่าจะ buff ได้เยอะกว่านี้เนาะนะครับส่วน skill Energy เนี่ยก็คือเหมือน Candy เลยก็คือเป็นการ heal หมู่แล้วก็อมตะ3วินาทีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็เหมือน Candy แหละแต่ว่า Candy เนี่ยมันจะ buff แบบหมู่นะแต่เนี้ยคือมัน buff ให้แค่2ตัวนะครับ ผมว่าน้องก็เก่งเลยนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับ ทุกคนก็ลองวิเคราะห์กันเองนะว่านี่เป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะเอามาดู skill กันนะครับ นี่นะครับ ไอตัวข้างหลังนี่อลังการมากเหลือเกินนะครับ นี่นะครับร้องเพลงนะครับ buff เลยมีปีกด้วยนะครับ เท่มากนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชาตัวนี้แหละนะครับต่อมาตัว SR นะครับก็ตัว SR เดี๋ยวผมหาก่อนนะมันแบบหลายตัวเหลือเกินนะก็ เป็นสายเวทนะครับชื่อว่าเครมบูเล่เนาะก็อันนี้เป็น art นะครับ art น่ารักมากนะ5ดาวนะผมชอบมากตัวนี้นะแล้วก็ skill นะครับจะเป็น skill ตีหมู่เนาะแล้วก็ทำความเสียหายต่อเนื่องแบบหมู่เหมือนกัน3วินาทีเนาะส่วน skill Energy เนี่ยก็เหมือนกันครับตีหมู่แล้วก็ทำความเสียหายต่อเนื่อง3วิแล้วก็จะมีความสามารถเพิ่มเติมคือทำ damage หมู่อีกรอบนึงนะครับอันนี้ก็ skill ธรรมดามากนะไม่ได้มีอะไร นะครับเราดูแอนิเมชันกันนะ นี่ยิงไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น skill basic เนาะยิง 3 ครั้งนะครับ ตึมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น skill energy นะ ยิงแบบ <laughs> รุนแรงมากเอฟเฟกต์สวยมากนะครับ ตัวนี้เนาะโอเค ต่อไปนะ เดี๋ยวมาดูที่ตัวละคร UR อีกหนึ่งตัวกันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Finland Saute Reindeer นะ หรือว่าเป็นเนื้อกวางผัดนั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวละคร UR สายเวทมนต์อีกแล้วนะครับ นี่นะ อันนี้เป็น art ร่าง 5 ดาวเนาะ ก็ skill เนี่ยนะครับจะเป็นการนะครับตีเดี่ยว Attack สูงสุดนะที่เป็น skill basic นะครับ ตีเดี่ยวกับเป้าหมายที่ Attack สูงสุดในทีมอีกฝั่งหนึ่งเนาะ แล้วก็ลด Attack Speed นะครับ 5% 3 วินาทีเนาะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ในการเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนเราที่ Attack สูงสุดเนี่ย 5% 3 วินาที แล้วก็เติมเกจให้ตัวเองอีก 10 หน่วยนะครับอันนี้เป็น skill basic เนาะ ส่วน skill พลังงานนะครับจะเป็นการตีหมู่นะครับ แล้วก็มีโอกาส 80%เนาะที่จะเพิ่มเกจ 10 หน่วย แล้วก็ buff damage skill ทั้งทีมเนี่ย 10% 5 วินะครับ อันนี้ skill Energy เนี่ยคล้ายๆกับตัวของ SP Pizza เลยเนาะ ก็คือตีหมู่แล้วก็เพิ่มเกจให้ทั้งทีมเนาะ แล้วก็ buff damage skill เนาะนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะ แต่ว่าผมว่าความสามารถมันก็วนๆอยู่อย่างนี้นะ มันดูไม่ค่อยจะแบบแปลกใหม่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูแอนิเมชันกันนะ นี่นะครับปากล่องของขวัญไปแล้วนะครับ แล้วก็สีสวยมากนะ ผมชอบแบบสีแดงๆอย่างนี้นะนี่เป็น skill basic นะครับ อันนี้ skill energy นะครับ นี่นะครับเป็นการ buff เนาะ เท่นะครับ ผมชอบเหมือนกันตัวนี้เนาะ แต่ว่าตัววันนี้จะไม่ได้มาเปิดเนาะ เพราะว่าเขาไม่มีอันนี้นะ เขาเป็นตู้แบบ100ครั้งการันตีเนาะ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเกลือแน่ๆนะครับ เลยมาลองสุ่มตู้นี้ดีกว่านะครับ มันน่าจะมีโอกาสได้มากกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นตัวละครทั้งหมด เอ้ย มีอีกตัวหนึ่งนี่หว่าผมลืมเนาะ เป็นตัวละคร SR นะ อยู่ในตู้นี้เนาะ เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ นี่นะอยู่นี่นะครับ นี่นะ อีกตัวหนึ่งก็ชื่อว่า Salty Licorice นะครับ หรือว่าตัวของมันเรียกว่าอะไรอะ Salt Meki Salt อะไรสักอย่างหนึ่งอะเป็นเกลือแบบเกลือชะเอมสักอย่างหนึ่งเป็นขนมนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันอร่อยไหมนะ แล้วก็น้องเนี่ยเป็น SR สายแท้งนะครับ มาดู skill กันเนาะ skill ก็ basic ก็จะเป็นตีเดี่ยวแล้วก็เพิ่ม defense ให้ตัวเอง 20% 4 วินาทีนะครับ แล้วก็ skill Energy เนี่ยก็จะเป็นการตีหมู่เนาะ แล้วก็มีโอกาส 60% ที่จะ stun ศัตรู 4 วินาทีนะครับ skill ก็ธรรมดาแบบไม่มีอะไรมากนะครับ นี่นะก็เป็นการเดินเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการโจมตีปกตินะครับ แล้วก็ skill basic เนาะ ฟาดไปนะครับ skill energy ก็ฟาดเหมือนกันนะครับอุ้ยเอฟเฟกต์สวยเหมือนกันนะครับ นี่อันนี้ก็เป็น R ร่าง 5 ดาวเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวละครทั้งหมดที่เข้ามาใน patch นี้จริงๆมีอีกหนึ่งตัวแต่ผมหาไม่เจอแล้วมันอยู่ตรงไหนนะครับ เป็นตัวละครระดับ R ที่เขาแจกฟรีเนาะ ชื่อว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นพุดดิ้งนี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมค่อยหาให้ดูแล้วกันนะ อยู่ตรงไหน เอ๊ะอันนี้เป็นกิจกรรมนี่นี่หว่านะครับ น่าจะอยู่ในหน้ากิจกรรมนะ อยู่ไหนเอ่ยนะครับ นี่ เดี๋ยวผม รอมันโหลดรูปก่อนนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันแจกวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ วันที่2หรือเปล่า นี่มันแจกวันที่4 เอ้ย วันที่5นะครับ ตัวนี้เนาะ ผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่อเต็มๆว่าอะไร แต่ชื่อว่าพุดดิ้งอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ก็นะครับ เป็นตัวแจกสำหรับกิจกรรมครบรอบใน4ปีนะครับ นะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วมีกิจกรรมอะไรอีกนะ ที่เราเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมทั่วไปนะ มี skin อะไรไหมครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้ skin อะไรเอ่ยนะครับ บิงโกน่าจะ skin ไอ้นั่นหรือเปล่านะ <laughs> รูปมันไม่โหลดนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ตัวอะไรเอ่ย เหมือนจะเป็นซุปสาหร่ายหรือเปล่า ผมถ้าจำไม่ผิดเนาะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งตัวที่เป็นแบบ เป็นตัววายพายนัทที่มากับกิจกรรมไอ้เนี่ยครับ ตัวของชื่ออะไรนะ กิจกรรมแรงไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั่นน่ะ <laughs> ปักกิ่งเช็ดเพราะครับ ที่เป็นตัวผู้ชายที่เป็นตัว SR เนาะ มันจะมี skin ใหม่2อันนะครับ แล้วก็มันโหลด มันไม่โหลดนะ ก็เลยไม่รู้ว่าเป็น skin อะไรนะ ก็ช่างมันแล้วกันนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นนี่กิจกรรมไพ่นะครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก่อนที่เราจะโดนเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์นะ เดี๋ยวมาสุ่มกาชาก่อนเลยนะครับ ก็ผมมี 20 ครั้งนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ ตู้นี้เนาะ มาหาตัวพับกันนะครับ ว่าจะได้น้องพับตัวนี้ไหมนะครับ มา 10 แรกไปเลยครับ อ้าว โอ้โห แห้งนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหวังว่าจะได้เครมบูเล่หรือเปล่านะครับ โอเค ซาชิมินะครับ ข้าวหมาก เทมปุ อันนี้ชื่ออะไรนะ ไก่ทอดนะครับ มักกะล่องนะครับ มักกะล่องอีกแล้ว ข้าวห่อสาหร่าย ซาชิมิ อันนี้ตัว M นะครับ ไม่ใช่ข้าวห่อสาหร่ายดิ ข้าวอะไรครับ ข้าวไข่เจียวนะครับ โอ้โห อันนี้โคตรเกลือนะครับ มา นะครับ ผมเปิด2ครั้ง อันนี้แบบแยกก่อนแล้วกันนะครับ เอ้ย มาแล้วนะครับ จะได้ตัว UR หรือเปล่า เอ้ย UR หน้าตู้หรือเปล่านะครับ ปึ๊บ ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห โอเคนะครับ Boston Lobster นี่นะครับ
邪魔だ。どけ。
หลุด rate นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เรายังเหลือ rate คูณ3อีก4ตัวเนาะ ไปนะครับ ออกมาเป็นนะครับ โอเค ข้าวหน้ากุ้งนะ โอเค เราเหลืออีกนะครับ 10 ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกไหมนะครับ โอ้โห แห้งนะครับ โห น้องพับออกยากอยู่เนี่ย ปกติถ้าเป็นเซิร์ฟจีนเนี่ย ไอ้ตู้แบบเนี้ย ผมจะแบบได้เกือบทุกตู้เลยนะครับ อ่ะ มาดูกันว่าจะได้ตัวใหม่ไหมนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลุด rate นะครับ SR ออกมา3ตัว แต่ว่าไม่มีน้องเคมบูเล่เลยนะครับ เราได้ของรางวัลอะไรไหมนะครับ ต้องเปิด 30 ครั้งใช่ไหม ผมมีไม่ถึงอะดินะครับ 900 นี่มันแลกได้อีกกี่อันนะ <laughs> เอาแลกเลยแล้วกันนะครับ 900 อ่ะ อีก6ครั้งนะ เดี๋ยวผมเปิดรัวๆเลยนะครับ เฮ้ย จะโดนเตะออกจากเซิร์ฟแล้ว เฮ้ย มาแล้วครับ UR นะครับ ใช่เปล่านะครับ หน้าตู้เปล่า น้องพับเพอนะครับ อือหือ นะครับ ขนมปังขิงนะครับ หลุด rate อะไรวะเนี่ยนะครับ อ่ะ ยังเหลืออีก3ตัวจะได้ไหมนะครับ โอเค ไม่ออกเนาะ ขอตัว SR ก็ได้นะ น้องเคมบูเล่นี่ก็น่ารักนะ ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ อึ๊บ SR เหอะ เรียบร้อยเข้าหน้ากุ้งนะครับ ต่อไปนะครับ UR ไม่น่าออกแล้วนะครับ เราเหลือแค่2ครั้งเองนะ โอเค มิโซะนะครับ นี่ผมจะได้ตัวใหม่บ้างไหมเนี่ยนะครับ อึ๊บ ออกมาเป็น โอเค เอแคร์นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ 1 โรสุดท้าย ทุกคนว่าผมจะได้ไหมนะครับ <laughs> แห้งมากนะ ช่วงนี้แบบเกลือส่งท้ายปีสุดๆไปเลยนะครับ ก็ไม่ได้สักตัวเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนาะ ผมมันเหลืออีก5นาทีก็จะโดนเตะออกจากเซิร์ฟนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ มาทัวร์เซิร์ฟเวอร์ที่ เซิร์ฟเวอร์ที่อะไรนะ <laughs> เซิร์ฟเวอร์จีนให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ากิจกรรมครบรอบ 4 ปีเนี่ยเขามีอะไรบ้างเนาะ ของเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยก็ อีกประมาณไม่กี่เดือนนะ 6-7 เดือนนะครับ ก็น่าจะได้แล้ว เพราะว่าครึ่งปีหน้าเนี่ยก็ครบรอบ 4 ปีของเซิร์ฟเวอร์ไทย เอ้ย เซิร์ฟเวอร์ global เหมือนกันนะ น่าจะมีกิจกรรมนี้มาเนาะ เพราะว่าตั้งแต่ครบรอบที่ผ่านมาเนี่ยก็คือมันจะอิงตามกิจกรรมครบรอบของเซิร์ฟเวอร์จีนตลอดนะ ผมว่ากิจกรรมนี้คงจะมาตอนครบรอบเซิร์ฟเวอร์ global 4 ปีเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับ